นี่มาครับมารีวิวไก่ ซอสเกาหลี ร้านดัง53เอ้ยไม่ใช่ดิมันอยู่ก่อนถึง ปากซอย65ร้านเขามีหลายสาขาครับ ซอส dip นี่อร่อยนะ ซอสอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ ลองชิมเฟรนช์ฟรายกันก่อน อันนี้น่าจะ dip ชีส หวานหวานหอมหอมชีส แต่อันนี้ผมว่าอร่อยนะ ลองชิมไก่กันครับ เมื่อกี้ผมแอบชิมไปแล้วนะครับชิ้นนึง ไก่กรอบนะครับ ซื้อไปประมาณ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็ยังกรอบอยู่ครับ ลองดิบกับชีสดูครับ หมดคำบรรยายครับ นี่ครับ ไก่ เรามาชิมครับอันนี้ดิบแต่ซอสครับ ซอสน่าจะเป็นซอสชีสนะครับ หวานหวาน หอมมันชีส น่าจะหอมแหละมันเป็นซอสชีส แต่ผมชอบซอสนี้มาก ซอสอะไรวะ เหมือนมายองเนส แต่มันไม่ค่อยหวาน นี่ครับ ราคาก็79 บาท มีเฟรนช์ฟราย มีไก่อย่าง3ชิ้น ซอสมา2อัน ไก่ชิ้นโตอยู่นะครับ กิน2คนอ่ะมาพอดีเลย เรามากินกันต่อครับ เห็นไหมครับชิ้นโตๆนะครับ มาดิบแต่ช้อนนี้ดู ซอสนี้กินกับเฟรนช์ฟรายผมว่าอร่อย แต่อันนี้มันเผ็ดๆมันเค็มๆผมว่าได้ชีสเนี่ยตัดหวาน ได้ชีสตัดหวานโอเคเลย คนเดียวไม่หมดเนี่ย